สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้สาวผู้ไทยพามาดูบรรยากาศช่วงเย็นๆเนาะ ช่วงค่ำๆแล้วล่ะไม่ใช่เย็นแล้วจ้ะประมาณ 2 ทุ่มครึ่งแล้วจ้ะที่ท่าเรือ คนก็ยังไม่ได้กลับกันจ้ะที่ท่าเรือ 2 ทุ่มครึ่งแล้ว ก็ยังมีคนอยู่บนเรืออยู่ท่าเรืออยู่ เพราะว่ามันยังไม่มืดยังไม่ค่ำจ้ะยังสว่างอยู่สองคนตายายเหมือนกันยังไม่ได้กลับจ้ะ ก็อยู่ที่ท่าเรือนี่จ้าบรรยากาศท่าเรือ ถ้าตอนกลางคืนอ่ะวันนี้มีโอกาส ตอนกลางคืนก็จะเป็น ไฟก็จะติดแบบนี้โดยเหมือนเนี่ยไฟก็จะติดไฟก็จะมีไฟ ช่วงนี้เขาจะเอาไฟมาติดเยอะอยู่จ้ะเพราะขโมยมันเยอะ ขโมยเยอะจ้ะ ช่วง พักหลังเนี่ยเขาก็เลยเอาไฟมาติดเยอะหน่อย ให้มีความสว่างเยอะนิดนึงเยอะหน่อย ก็จะมียามเฝ้า อยู่จ้าทุกคืน ถ้าหน้าร้อน นี่จ้ะก็จะมีคนเนี่ยเสียงรถไฟผ่าน ก็จะมีเดินนะเขาก็มาแคมปิ้งก็มีแล้วจ้ะ รถบ้าน รถบ้านก็มาจอดแล้ว <laughs> แต่เรือยังไม่ได้ อันนั้นคือเสียงรถไฟค่ะ เสียงรถไฟ ดัง อยู่ค่ะ เสียงรถไฟยัง นั่นอยู่จ้ะ นี่ประมาณนี้เนาะ ดูท่าเรือก็เรือก็ยังจอดหลายลำ เรือยังจอดหลายลำอยู่ เรือยังจอดหลายลำแต่สาวผู้ไทยก็ ถ้าเขามาจอดเนี่ยเขาก็จะมี ถ้าคนไหน มาเช่ามาจอดรถจอดอะไรเงี้ยเขาก็จะมี ห้องน้ำก็ต้องมี ห้องน้ำก็ต้องมี ถ้าเสียเงินเขาก็จะมี number ให้ เข้าไม่ได้เข้าฟรีจากห้องน้ำที่นี่เสียตังค์ <laughs> ถ้าคนไหนที่อยู่ประจำตรงนี้ก็จะมีกุญแจให้ เป็น membership ก็จะมีกุญแจจะมี กุญแจติ๊ดๆให้จ้า ถ้าใครอยู่ที่นี่ตลอดนู่นจ้ะ เรือลำนู่นก็จะมีไฟติด ตอนหัวค่ำก็เย็นนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นท่าเรือน่ะ ส่วนเยอะก็จะเป็นคนอายุเยอะค่ะ เพราะว่าเขา ไม่ได้ทำงานแล้วพักร้อนพักผ่อนเขาก็ขับรถบ้านไปจอด ตรงนู้นตรงนี้นี่ร้านอาหารก็เปิดแล้วจ้าแต่ตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งเขาก็ปิดแล้ว นะคนขับมอเตอร์ไซค์ก็มาจอดคุยกัน จอดมอเตอร์ไซค์คุยกันอยู่ สาวไทยจะให้ดู นี่คือตอนค่ำ นี่คือท่าเรือ เดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศเนาะ นี่ให้ดู นี่คือบรรยากาศให้ดูรอบๆ บรรยากาศลมหน่อยจ้ะเพราะว่ามันลมอันตรงนี้ยืนตรงข้ามทะเล ลมมันมาจากทะเล ถ้าหันอย่างนี้จะไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> มันจะมืด เออ ถ้าหันอย่างนี้จะเห็นหน่อย ไฟ ช่วงนี้นี่จ้ะ อากาศก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะ เมือง Ängelholm เย็นๆเนาะ มันก็คิดถึงทะเลกันไหม มาทะเลเมือง Ängelholm ได้นะคะ คนไหนคิดถึงทะเล หนุ่มๆขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาจอดคุยกันนะช่วงนี้ ส่วนมากคนไม่ค่อยเข้าบ้านกันช่วงเนี้ย มาจอดอยู่ข้างนอกกัน นั่งคุยกันกินลมชมวิวอะไรประมาณนี้จ้ะ เขาไม่ค่อยเข้าบ้านกันหรอก 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเที่ยงคืน ก็ไม่ค่อยเข้าบ้านกัน นี่จ้า อากาศมันก็ดีอย่างนี้แหละค่ะ อากาศ ถ้าหน้าร้อน หน้าร้อนก็จะเป็นอากาศดีจ้ะ หน้าร้อนน่ะ อากาศดี วันนี้ไม่เย็นมาก ดูใส่เสื้อ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวแล้วค่ะ เดินออกมา นี่จะพาไปดู เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพาไปดูคลิปต่อไป เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพาไปชมทะเลช่วงค่ำๆจะเป็นยังไง มีจักรยานจอดอยู่ ร้านอาหารนี่ก็ปิดประมาณ ปิดเร็วจ้ะ เพราะว่ายังไม่ร้อนเต็มที่ ยังไม่หน้าร้อนเต็มที่ แสงไฟ มันมีแสงไฟบรรยากาศชิล เดี๋ยวไปดูทะเลกันนะคะ สาวผู้ไทยจะพาไปดูทะเลค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้พาเลาะพาป่วงตรงนี้ก่อนนะคะ รักนะคะทุกคน จุ๊บจุ๊บให้ดู